สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพูดถึงเรื่องรัสเซียยูเครนนะครับ หลายคนถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราดูไปดูคลิปจากฝ่ายที่เชียร์รัสเซีย รัสเซียก็จะยึดยูเครนได้ทุกวันแหละ ชนะทุกวันรัสเซียตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วล่ะ ส่วนกองเชียร์ของยูเครนก็โอ้โหโจมตีรัสเซียพังระเนระนาดทุกวันอ่ะ แล้วว่าสถานการณ์จริงๆเป็นอย่างไร ตอนนี้สถานการณ์ก็คือยูเครนยอมที่จะเจรจา ขอ ยกพื้นที่บางส่วนของดอนบาสให้กับรัสเซีย อันนี้แอดมินอธิบายก่อน ดอนบาสก็คือพื้นที่ตอนล่างของแคว้นลูฮันส์แล้วก็โดเนตสนะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นแผนที่ให้ดูว่าเป็นยังไง ตรงนั้นแหละที่เป็นปัญหาตั้งแต่ที่แรก เป็นตัวเป็นเชื้อเลยล่ะ แอดมินอธิบายก่อน หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าดอนบาสตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ของคนรัสเซียที่อยู่แบบนั้นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาอยู่นะ อยู่มานานแล้ว แล้วทีนี้ในช่วงของสหภาพโซเวียตอ่ะ โซเวียตเอาพื้นที่ตรงนั้นมารวมกับรัสเซีย เออ มารวมกับยูเครน เพื่อให้ง่ายในการปกครอง แบ่งเขตการปกครองของเขาอ่ะ แล้วทีนี้พอโซเวียตล่มสลายปุ๊บ ยูเครนไปตั้งเป็นประเทศ แล้วก็เอาพื้นที่ตรงนั้นอ่ะไปรวมเป็นประเทศยูเครนด้วย แล้วก็ ยู เอ็น ก็รับรอง ดอนบาสเป็นพื้นที่ยูเครน แล้วทำให้คนดอนบาสไม่โอเคนะ ฉันไม่ใช่คนยูเครนฉันต้องการกลับไปอยู่กับรัสเซีย ไปขอยูเครน ยูเครนก็ไม่ให้ ยูเครนคิดว่าเฮ้ยฉันถูกต้องตามกฎหมายแล้ว อธิบายก่อนว่าตอนนั้นน่ะ หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มปุ๊บนะ รัสเซียย่ำแย่มาก ไม่มีกำลัง ไม่มีอะไรมาคุยกับเขาได้หรอก อยู่แบบประคับประคอง ก็เลยไม่ได้มาจัดการเรื่องดอนบาสตรงนี้ ไม่ได้มาสนใจอะไรเลย ยูเครนก็ถือโอกาสแบบเอาพื้นที่ตรงนี้ไปตั้งเป็นประเทศ แล้วก็ถูกการรับรองจาก ยู เอ็น ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าคนในดอนบาสไม่โอเค อยากจะกลับไปอยู่กับรัสเซีย อธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าคนรัสเซียยูเครนมันมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้นะ มันมีการ มันมีศักดิ์และมีสีอยู่ นะ มันไม่ มันไม่ ไม่ ไม่เหมือนที่หลายคนคิด มัน มันไม่ยอมอ่ะ คนรัสเซียก็ไม่ยอมมาเป็นคนยูเครน รู้สึกว่าจะถูกด้อยค่าลงมา รัสเซียก็จะกลับไปอยู่กับรัสเซีย นี่เป็นเป็นแบบนั้น มันทำให้ไอ้แคว้น ลูฮันแล้วก็โดเนตที่เขาเรียกว่าดอนบาสเนี่ย ตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้ หรือว่าตั้งกองกำลังขึ้นมาเพื่อแบ่งแยกดินแดน จริงๆยูเครนน่ะต้องพิจารณาเรื่องนี้ เพราะว่าตั้งแต่เรื่องการตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้แล้ว แน่นอนว่ารัสเซียก็ต้องมาสนับสนุนกองกำลังอย่างนี้ มันผิดอยู่แล้วล่ะ ผิดกติกา แต่ว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาร่วมกันน่ะ ต้องคุยกันจริงๆว่าจะทำอย่างไร ซึ่งการแบ่งแยกดินแดนน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกที่แหละ มันมีที่มาที่ไปมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาคือการเจรจา ทีนี้ยูเครนไม่เจรจาสิ แต่ว่ายูเครนไม่สามารถที่จะเข้าไปปกครองพื้นที่ดอนบาสได้นะ เขามีรัฐบาลท้องถิ่นของเขาเอง เขามีกองกำลังของเขาเอง ยูเครนไม่สามารถเข้าไปถึงได้เลย แต่ว่าในทางกฎหมายแล้วมันเป็นของยูเครนเฉยๆ แน่นอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งพารัสเซียหมด แต่ว่า ไอ้ทะเบียนน่ะมันอยู่กับยูเครนเขาก็เลยขอแยกแต่ว่ายูเครนไม่ยอมก็เกิดการปะทะกันขึ้นมายูเครนพยายามที่ส่งกำลังเข้าไปปราบแต่ว่าเขาเข้าไปไม่ได้นะแล้วก็มีการเซ็นสัญญาสงบศึกกันที่กรุงที่ประเทศเบลารุสก็คือสัญญามินไว้นะว่าห้ามใคร เข้าไปปะทะกันให้อยู่อย่างนั้นก่อนก็เหมือนพื้นที่อ้างสิทธิ์อะให้รอเจรจากันต่อไปแต่ว่า ตั้งแต่ ปูตินฮึกเหิมขึ้นมามีแรงปีกล้ากาแข็งขึ้นมาก็อยากจะทุบให้เรียบร้อยอ่ะก็คือไม่อยากคุยแล้วนะ อันนี้ต้องอธิบายมาแบบนั้นนี่คือที่มาที่ไปนะแต่ว่าตอนนี้ แอดมินพูดว่าแต่ทีแรกมาแล้วนะว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการรัสเซียใช้กำลังจัดการรัสเซียได้เพราะว่ารัสเซียเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น อันนี้หลายคนคงเข้าใจแล้วใช่ไหมตอนนี้ ยูเครนก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าไหร่แค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นรัสเซียก็โจมตีไปเรื่อยรัสเซียก็โจมตีไปเรื่อยแล้วตอนนี้ รัสเซียไม่เอาแล้วดอนบาสรัสเซียจะเอาทั้งแคว้นเลยก็คือลูฮันกับโดเนตมันก็เลยคุยกับยูเครนไม่ได้ จะเรียกว่าเป็นการเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายก็ได้สำหรับยูเครนนะจริงๆถ้าตกลงกันแต่ทีแรกก็จะไม่มีปัญหาแต่ว่าแอดมินไม่ได้เข้าข้างรัสเซียนะแอดมินสนับสนุนการทำประชามติที่ดอนบาสแต่ว่ารัสเซียมายกกำลังบุกกรุงเคียฟยึดยูเครนแล้วก็โจมตียูเครนแอดมินไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันผิด รัสเซียผิดเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเราไปมองเรื่องดอนบาสจริงๆอ่ะมันก็มีเหตุผลที่มันจะคุยกันได้อยู่แอดมินคิดว่ารัสเซียจะไม่บุกยูเครนจะทำประชามติดีกว่ายังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ารัสเซียฮึกเหิมเกินเหตุปูตินไม่รู้คิดอะไรอยู่สั่งบุกยูเครน แล้วก็โดนคว่ำบาตรอะไรระเนระนาดเลยเนาะมันเสียไม่ไม่จำเป็นต้องเสียขนาดนี้คือมันเสียเยอะมากเกินเกินเบอร์นะมันมันไม่คุ้มหรอกต่อให้รัสเซียได้ไปก็ไม่คุ้มนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นอย่ามุทะลุนะไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างรบไม่จบเหมือนที่แอดมินพูดนะตอนนี้รัสเซียอาการไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องเข้าหาสหรัฐอเมริกาหลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้นะรัสเซียไปยอมสหรัฐอเมริกาแล้วนะยอมใช้เงินดอลลาร์ยอมขาย อ่าน้ำมันให้กับพวกยุโรปพวกสหรัฐอเมริกาแล้วเพราะอะไรรู้ไหมมันมีเรื่องที่น่าตกใจและก็เรื่องที่ที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือจีนเนี่ยอาศัยช่วงนี้ไปแทรกซึมจะเอาเขตแมนจูเรียคืนโดยการส่งกำลังเข้าไปถือโอกาสที่รัสเซียกำลังส่วนมากก็จะมารบกับยูเครนใช่ไหมแล้วก็อ่อนแอมากกำลังแถวชายแดนของรัสเซียแทบไม่มีเลย จีนก็เลยเข้ามาแทรกแซงได้รัสเซียก็ไม่โอเคไม่พอใจ ก็เลยก็ต้องหาสหรัฐอเมริกาขึ้นมาเพื่อค้านกับจีนเหมือนกันตอนนี้รัสเซียไม่ใช่เบอร์สองของโลกนะน่าจะตกเป็นเบอร์สามอย่างไม่เป็นทางการแล้วก็เลยต้องเข้าหาสหรัฐอเมริกา ทีนี้จีนก็ไม่โอเคเหมือนกัน รัสเซียทำอย่างนี้ใช่ไหมจีนก็เลยจะเข้าไปสนับสนุนยูเครนนี่แหละเป็นอาการแทรกซ้อนขึ้นมา อ่ายูเครนก็โอเคนะว่าจีนจะสนับสนุนมันเป็นแบบนี้เรื่องของเรื่องอ่ะ ที่จริงอ่ะรัสเซีย จีน ยูเครนมันผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยอดีตเดี๋ยวไอ้มินจะเล่าให้ฟังนะแต่ว่าตอนนี้รัสเซียเข้าไปหาสหรัฐอเมริกาจีนไม่พอใจจีนก็เลยจะมาช่วยยูเครนลองดูว่าจีนจะช่วยยูเครนขนาดไหนแน่นอนว่าช่วยเรื่องการค้าช่วยเรื่องเงินทุนอยู่แล้วแต่ว่า จะถึงขั้นส่งยุทโธปกรณ์ให้ไหมเราต้องรอดูต่อไปนะอันนี้คือเรื่องที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาไม่ธรรมดาแล้วต่อนหน้านี้แอดมินพูดได้ว่าแอดมินอยากให้รัสเซียแพ้นะแต่ว่าเราใช้กำลังกับรัสเซียไม่ได้แอดมินบอกว่าทางเดียวที่เราจะชนะรัสเซียได้ก็คือให้รัสเซียพังจากภายในล่มจากภายในแล้วมันก็มีโอกาสเหมือนกันก็แน่นอนว่ามันก็ยากอยู่ถ้าสหรัฐอเมริกาเข้าไปช่วยเหลือนะก็รอดูต่อไปนะ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนั้นครับก็คือ ยูเครนจะยอมเสียบางอย่างบางส่วนของดอนบาสให้กับรัสเซีย ที่เหมือนที่เขาขอมาตั้งแต่ทีแรกแต่ว่ารัสเซียไม่เอาแล้วรัสเซียจะเอาทั้งหมดก็คือ อยากได้เพิ่มเพราะว่าถือถือไพ่เหนือกว่าได้เปรียบยูเครนอยู่ในตอนนี้นะความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียจีนยูเครนเนี่ยหักเหลี่ยมกันยังไงมันมีมาตั้งแต่อดีตคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าต้องเล่าที่มาที่ไปเพื่อมาเป็นเป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานความรู้จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันได้ตั้งแต่ที่สหภาพโซเวียตล่มแล้วตอนนั้นนะ จีนทะเลาะกับโซเวียตอยู่แล้วเรื่อง ดินแดนแมนจูเรียนี่แหละแล้วจีนเข้าหาสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นแล้วก็โซเวียตก็ล่มไป ในก่อนที่โซเวียตจะล่มเนี่ย จีนมีเรื่องกับสหรัฐอเมริกาเรื่องจัตุรัสเชนอันเหมินก็คือไปบาปนักศึกษาสหรัฐอเมริกาก็ถอนความช่วยเหลือจากจีนไปเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะ โซเวียตล่ม จีนด้วยความที่มีเงินพอประมาณอยู่แล้วเนี่ยหลังจากที่สหรัฐอเมริกาช่วยนะก็เข้าไปหารัสเซียในตอนนั้นโซเวียตล่มแล้วกลับไปเป็นรัสเซียเหมือนเดิมนะ รัสเซียก็เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องพึ่งพาจีนนะขาย ยุทโธปกรณ์หลายๆอย่างให้กับจีนจีนหลังจากที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาแล้วใช่ไหมก็ไปกะว่าจะเอาเทคโนโลยีของโซเวียตมาที่ตัวเอง ก็ไปสั่งซื้อ ซูยี่สิบเจ็ดมาสั่งซื้อไปยี่สิบลำพอเขาส่งให้สัก สี่ห้า ลำพอแล้ว <laughs> ไอ้จีนไม่ซื้อต่อแล้วเพราะว่าก๊อปปี้เรียบร้อยรัสเซียก็โกรธมากทำไมจีนมาทำแบบนี้เพราะว่ารัสเซียต้องการเงินไปพัฒนาประเทศใช่ไหมมันก็เลยทำให้รัสเซียต้องจำเป็นต้องขายซูยี่สิบเจ็ดให้กับประเทศอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นอินโดไม่ว่าจะเป็นเบลารุสไม่ว่าจะเป็นที่อื่นอย่างเงี้ยเพื่อเอาตัวรอด นี่คือประวัติศาสตร์นะรัสเซียนี่ เละมากหลังจากที่โซเวียตล่มต้องต้องขาย ยุทโธปกรณ์เก่า เพื่อเอาเงินไปประทังนะประทังชีวิตนะนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะทำให้รัสเซียก็ไม่โอเคกับจีนเท่าไหร่แต่ว่ามันพูดอะไรไม่ได้หลังจากนั้นมานอกจากที่จีนได้ซูยี่สิบเจ็ดจากรัสเซียมาแล้วไม่พอนะรัสเซียโกรธเพราะว่าจีน เขาเรียกว่าหักหลังใช่ไหมไม่ไม่ไม่ซื้อตามจำนวนที่ต้องการน่ะเอาของเขามาก๊อปปี้แล้ว รัสเซียก็ไม่ขายให้รัสเซียก็ไม่อะไรให้ก็เลยจีนก็เลยต้องเข้าไปหายูเครน ถามว่าทำไมต้องเข้าไปหายูเครนเพราะว่าแบบของซูยี่สิบเจ็ดอยู่ที่ยูเครน แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินก็อยู่ที่ยูเครนตอนนั้นน่ะยูเครนเป็นฐานการผลิตของโซเวียตนะ พอโซเวียตล่ม แล้วยูเครนประกาศเป็นประเทศปุ๊บใช่ไหมมรดกตกทอดอยู่ที่ยูเครนเยอะไอ้จีนก็เลยเข้าไปหาที่ยูเครนแล้วก็ได้แบบของซูยี่สิบเจ็ดมา แต่ก่อนเนาะก็คือซื้อ ซูยี่สิบเจ็ดจากรัสเซียมาก็เอามาก๊อปปี้ก็คือลอกแบบอะแล้วบางอย่างมันก็ลอกไม่หมดใช่ไหมมันไม่มีแบบแปลนพิมพ์เขียวอะก็เลยมาซื้อพิมพ์เขียวจาก ยูเครนไปเลย เป็นแบบของซูยี่สิบเจ็ดไปผลิตเป็น เจ สิบห้า นอกจากซื้อซูยี่สิบเจ็ดจากยูเครนไปแล้วก็ซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินของโซเวียตที่ทิ้งไว้ที่ ยูเครนด้วยจริงๆมันมีสองลำเรือบรรทุกเครื่องบินของโซเวียตในตอนนั้นนะก็คือเรือ แอดมินจำชื่อไม่ได้นะ คุดคุดเนสชอปใช่ไหมคุดเนสซอฟนะ ที่รัสเซียเอาไปใช้แล้วอีกลำหนึ่งที่มันยังต่อไม่เสร็จมันค้างอยู่ที่ยูเครนค้างอยู่ที่ทะเลดำแถวมิโคลาเยฟนั่นแหละเป็นท่าเรือท่าอู่ต่อเรือนะแล้วก็จีนก็เลยมาซื้อเรือลำนี้ไปเอาไปที่จีนแล้วก็ทำเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงนั่นไงเป็นเรือลำลำแรกของจีนก็ซื้อต่อไปจากยูเครนนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียจีนแล้วก็ยูเครนนะ มันมีผูกพันกันมาแต่ อดีตแล้วหมายก็ว่าหักเหลี่ยมมากันมาตั้งแต่อดีตแล้วตอนนี้รัสเซียเนี่ย เข้าหาจีนเพื่อมาประคับประคองเศรษฐกิจใช่ไหมแล้วจีนก็ไปยึดพื้นที่ของรัสเซียรัสเซียไม่โอเคก็เลยต้องเข้าหาสหรัฐอเมริกา เพื่อมาช่วยเพราะว่าจีนได้จีนก็ต้องการบีบรัสเซียเรื่องนี้อยู่แล้ว พอ รัสเซียเข้าไปหาสหรัฐอเมริกาปุ๊บอ่ะจีนเนี่ยไม่พอใจก็มาช่วยเหลือยูเครนก่อนหน้านี้จีนไม่ได้ช่วยเหลือยูเครนนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเข้ามาช่วยเหลือยูเครนแล้วเราก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงเกมนี้ถามว่ามันจะยาวยืดเยื้อไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ สหรัฐอเมริกาอาจจะไปช่วยรัสเซียซึ่งช่วยได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าจีนจะมาช่วยเหลือยูเครนมากน้อยแค่ไหนในแค่นั้นเองถามว่า ถ้าเราคิดจริงๆแล้วจีนก็ไม่สามารถช่วยเหลือยูเครนได้เยอะมากมายมันเป็นการแสดงออก หักเหลี่ยมกันเล็กน้อย เฉยๆนะเอ็มมี่คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีผลอะไรหลายคนอาจคิดว่าเออมันเป็นเรื่องใหญ่เอ็มมี่คิดว่ามันก็ยังไม่มีผลอะไรในใน การที่จะไปเปลี่ยนแปลงผลของ การเจรจาหรือว่าผลของสงครามได้นะเอ็มมี่คิดว่าหลังจากที่ ครบรอบสี่ปีในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีนี้เรื่องอะไรต่างๆก็คงชัดเจนขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าจะไปยังไงนะ เอ็มมี่วิเคราะห์ไว้ก่อนแล้วว่ายังไงยูเครนต้องเสียพื้นที่กับรัสเซียบางส่วนก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเสียตรงไหนบ้างซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะ ที่รบไปแล้วจะจบ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนได้นะรบให้จบรบให้จบมันไม่จบหรอกครับสุดท้ายต้องจบที่โต๊ะเจรจา มันจะออกมาแบบไหนแค่นั้นเองเราก็ต้องติดตามต่อไปครับผม